สรุปผลการดำเนินโครงการพัฒนาองค์กร พช เชียงราย CLEAR+ นะครับ เวียงป่าเป้าเรานะครับได้ใช้หลักการของเวียงป่าเป้าแคร์นะครับ หรือว่าดูแลกันนะครับ W Work การวางแผนให้สอดคล้องกับนโยบายเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน P Process เป็นการทำงานตามลำดับขั้นตอนเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ P Party สมาชิกทุกคนจะมีเป้าหมายในการทำงานร่วมกัน ในส่วนของ Care นะครับ จะสอดคล้องกับภารกิจงานของกรมการพัฒนาชุมชน ห้าบวกหนึ่ง นะครับ C Care จะเป็นการเอาใจใส่ดูแลนะครับ A Area นะครับ จะเป็นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ โคกหนองนาโมเดลนะครับ R Recheck จะเป็นการขับเคลื่อนสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชนนะครับ และและ E Economic การส่งเสริมและยกระดับภูมิปัญญาด้วยแนวคิดสร้างสรรค์ Creative โอ ท็อป และการขับเคลื่อนหมู่บ้านทุนชุมชน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและแก้ไขปัญหายาเสพติด เราจึงใช้กระบวนการเวียงป่าเป้าแคร์หรือว่าดูแลกันนะครับ เพื่อเป็นกระบวนการในการขับเคลื่อนตามแนวทางพัฒนาองค์กรทั้ง ห้า ด้าน ซึ่งประกอบไปด้วยด้านที่ หนึ่ง การบริหารงานดี ด้านที่ สอง การประสานงานดี ด้านที่ สาม ด้านองค์กรคุณธรรม ด้านที่ สี่ ด้านบริการดี และด้านที่ ห้า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ด้านที่ หนึ่ง ด้านบริหารดี ส่วนของภาวะผู้นำและการบริหารงานด้วยหลักธรรมาภิบาล เวียงป่าเป้าของเรานะครับ ได้ปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดีมุ่งพัฒนาตัวเองเข้าร่วมอบรมสัมมนาประชุมเชิงนโยบาย เพื่อถ่ายทอดและขับเคลื่อนงานอย่างมีประสิทธิภาพ ตามหลักธรรมาภิบาลในการครองตน ครองคน ครองงาน เวียงป่าเป้าของเรานะครับ ได้ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังเป็นต้นแบบในการส่งเสริมการแต่งกายผ้าไทยและขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาชุมชน เช่น การดำเนินโครงการปลูกพืชปลูกผักปลูกรักกับพช การสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการโคกหนองนาโมเดล การขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืนพัฒนาตำบลเข้มแข็ง และการบูรณาการทำงานร่วมกันกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ในการพัฒนางานงบระบบคนนะครับ เวียงป่าเป้าได้มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายปฏิบัติหน้าที่ในการทำงานเพื่อแบ่งหน้าที่ตามความเหมาะสมและความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับ อีกทั้งยังมีคำสั่งแต่งตั้งพี่เลี้ยงนะครับ เพื่อช่วยดูแลช่วยเหลือให้คำแนะนำเพื่อให้งานบรรลุผลสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพประสิทธิผล ด้านที่สอง ด้านประสานงานดี เวียงป่าเป้าได้ประสานงานทั้งภาคีเครือข่ายภายในและภายนอกนะครับ ภายในในระดับตำบลและอำเภอ เช่น เครือข่ายคณะกรรมการพัฒนาสตรี เครือข่ายอาสาพัฒนาชุมชน และผู้นำอช เครือข่ายโอท็อป เครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ในส่วนของภายนอกครับ เวียงป่าเป้าได้ประสานงานร่วมกับ เจ็ด ภาคีเครือข่าย เช่น ศาสนา ร่วมกับวัดเวียงมนมงคลพนาราม เวียงป่าเป้าได้เป็นแกนนำหลักในการขับเคลื่อนการประกวดหมู่บ้านรักษาศีลห้า ด้านที่สาม องค์กรคุณธรรม เวียงป่าเป้าของเราได้ดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับหลักการทั้งห้าที่ว่า พอเพียง มีวินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู ด้านที่สี่ ด้านบริการดี อำเภอเวียงป่าเป้าได้ดำเนินโครงการ One Stop Service เป็นรูปแบบการบริการแบบเบ็ดเสร็จและมีจุดบริการข้อมูลข่าวสารเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ อีกทั้งยังร่วมกันสร้างสิ่งแวดล้อมและบรรยากาศที่ดีในการทำงาน ด้านที่ห้า ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี อำเภอเวียงป่าเป้าได้มีการส่งเสริมการขับเคลื่อนพื้นที่ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาระดับหมู่บ้าน การส่งเสริมการขับเคลื่อนการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การส่งเสริมการสวมผ้าไทยในโครงการผ้าไทยใส่สนุก การส่งเสริมโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อป ส่งเสริมการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สนับสนุนการดาวน์โหลดคลิกชุมชน การขับเคลื่อนการจัดเก็บข้อมูลรับรองและการใช้ประโยชน์จากข้อมูลจปฐ การขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนชุมชน การขับเคลื่อนการดำเนินงานบริษัทประชารัฐรักสามัคคีจำกัด ผลงานผลสำเร็จ เวียงป่าเป้าได้มุ่งสู่การเป็นองค์กรต้นแบบแห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน มีการบูรณาการหลักการเวียงป่าเป้าแคร์ด้วยแนวคิดดูแลกัน โดยมีพัฒนาการอำเภอและนักวิชาการพัฒนาชุมชนร่วมกันถอดบทเรียนจากการดำเนินโครงการและการจัดการองค์ความรู้รายบุคคลและรายทีม ซึ่งอำเภอเวียงป่าเป้าได้ดำเนินโครงการ หก เส้นทางหมู่บ้านท่องเที่ยววิถีชุมชนคนกับป่า ในส่วนของการจัดการองค์ความรู้รายบุคคล ตามโครงการหนึ่งพัฒนากรหนึ่งงานโดดเด่นเห็นผลลัพธ์ สี่ เรื่องดังนี้ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดิน สอง การบริหารจัดการหนี้มาตรการช่วยเหลือลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี สาม การขับเคลื่อนชุมชนสู่ความเข้มแข็งด้วยพลังสื่อออนไลน์ และ สี่ พี อาร์ พัฒนาสื่อสารให้ใช่ ขับเคลื่อนให้ชัด ขอขอบพระคุณครับ